อบอุ่นหัวใจ
อบอุ่น
วันนี้มาเป็นถึง อี พี สุดท้ายแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ มัน สามสามเดือนใช่ไหมหลังจาก
ใช่
on แล้วก็ถ่ายจริงๆเราอยู่กับตัวละครกับซีรีส์เรื่องนี้มาก็เกือบปีแล้วแบบ
ครับ
แล้วเหมือนวันนี้ก็ได้ส่งตัวละครกลับไปในนิยายในนิยายของเขาเนาะครับผมก็รู้สึกรู้สึกแบบเออรู้สึกรู้สึกดีครับที่ที่ที่เราได้มีส่วนร่วมใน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 ซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ผมดีใจกับ ทุกตัวละครเลยครับที่ วันนี้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นที่เราจะได้ส่งพวกเขากลับเข้าไปสู่โลกของนิยาย มันเหมือนกับ เขาเรียกอะไรเป็นการสร้างความทรงจำ
ครับ
ครั้งสุดท้ายของพวกเรากับทุกคนที่จะส่งตัวละครกลับไปครับมันก็ค่อนข้างจะ ทัชนิดนึงครับ
อ่ะฮึบก่อนฮึบ
ฮึบไม่ผมไม่ไม่นี่แล้ว
ฮึบ อ๋อโอเคครับ
กับปรากฏการณ์เรื่องคาธที่หลังจากที่ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดีกระแสพูดถึงค่อนข้างแบบเล่นเยอะมากเลยความรู้สึกของเราในฐานะนักแสดงเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห เกินความคาดหมาย <laughs> ครับผมใช่จริงๆเราในในฐานะนักแสดงเรา เราทำการแสดงไปเนี่ยเรา แค่อยากให้ทุกคนเชื่อในสิ่งที่เราจะสื่อสารออกไป อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจความหมายในในสิ่งที่เราต้องการจะจะสื่อ จริงๆ แค่นั้นก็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 มากเพียงพอแล้วที่แบบ
ครับ
ในในฐานะที่เราเป็นคนทำงานครับ ใช่แต่พอทุกคนแบบตอบรับอย่างโอ้โหดีดีขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบเออมันมันก็ fulfill แบบขึ้นไปอีกครับผม
ใช่ ช่วงนี้เฟิร์สรู้สึกเฟิร์สจมกับ Twitter เป็นเวลานานมากตอนหนึ่งวันครับ เพราะว่าเฟิร์สเข้าไปส่องทุกคนที่พูดถึงพวกเราแล้วก็พูดถึงตัวซีรีส์รู้สึกว่ายิ่งอ่านแล้วเรายิ่ง อินไปกับการที่เราเล่นมันเหมือนกับว่าทุกคนเห็นถึงความพยายามของพวกเราเข้าใจถึงตัวละครที่พวกเราต้องการจะสื่อ มันทำให้เรารู้สึกว่า อยากขอบคุณ
อืม
ที่ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ซีรีส์ของพวกเรามันมาถึงจุดนี้ได้ครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
อย่างก่อนหน้านี้อย่างก่อนหน้านี้อะค่ะคือเคยดูไปแล้วครั้งหนึ่งแต่นี่แฟนๆมาดูมันยิ่งใหญ่ขึ้นเรา
อ่า
ยังไงบ้าง
ความปรากฏการณ์ที่แบบว่าแฟนคลับมามาร่วมดูกับเรา
ตกใจครับ ตกใจที่ผมเห็นทวิตเตอร์ว่าแป๊บเดียวทุกที่นั่งจองเต็มหมดแล้ว
ใช่ครับ
รู้สึกว่ามันโอ้โห
ก็เหนือความคาดหมายอีก
ใช่
<laughs> ครับก็ก็เลยแบบก็เลยคิดว่าตอนแรกจะโชว์มีมินิโชว์อะไรใช่ไหมตอนนี้ไม่ได้แล้วต้องเป็นแบบ
ใช่
big show แล้วครับ
ก็ตอนตอนแรกตอนแรกที่ว่ากันว่าจะตีลังกาเข้ามาแล้วก็กระโดดตีลังกาอีกสองที
จริงๆจะโหนโหนเชือก
สลิงลงมา
น่าจะสลิงลงมา
ใช่
ครับ
อันนี้ก็คือไม่ใช่สลิงกระโดดลงมาแทน
นีโอครับนีโอ นีโอเดี๋ยวนีโอโหนลงมาให้ดู
สลิงจะขาด
ครับ
เบาๆดีกว่า
ครับ
สคริปต์กันหน้างาน
ครับ
ครับ
ครับผม
ต้องไม่เล็กแล้วเพราะว่างานเราใหญ่มาก
อ่ารอดูโชว์กันดีกว่าครับเพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจเตรียมโชว์ให้แน่นอนครับ
ครับ
คนอื่นๆบ้างกับความรู้สึกวันนี้
ครับ
อ่ะ
วินพลอย
อ่ะตัวแทนเลยค่ะ
เจ
อ่ะอะไร
อ่านี่ครับ
เป็นตัวแทน
อ่ะเข้ามาเลยครับ
เข้ามาเข้ามาลูกเข้ามาลูก
เจไม่ต้องเขินนะเจไม่ต้องเขิน
เจ
ยิ้มเขิน
ก่อนเลย
เป็นตัวแทนเลยค่ะ
อ่ะช่วยกันช่วยกันเลยลูก
พลอยเดินเดินขึ้น
เออ
เงียบแล้ว
นักแสดงในเรื่องนี้นะแล้วพอมันมีกระแสตอบรับที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็อย่างที่น้องบอกค่ะว่าเหนือความคาดหมายมาก ๆค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกคนแล้วก็ทุกการสนับสนุนที่ทำให้มาถึงจุดนี้ค่ะ แล้วมันเป็นกำลังใจที่ดีของนักแสดงทุกคนและทีมงานทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับก็เอ่อรู้รู้รู้สึกใจหายเหมือนกันครับว่าครั้งนี้เหมือนเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้แต่พอแบบผ่านมาจริงๆมันรู้สึกว่ามันเร็วมากนะครับแล้วผมก็รู้สึกขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เหมือนเอ่อให้ความสำคัญแล้วก็รู้สึกชอบทุกตัวละครแล้วก็ชอบเรื่องราวของคาธครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
วินครับผม
ก็ดีใจครับที่ว่าจริงๆก็คือตั้งแต่แรกก็นั่งดูแท็กทวิตเตอร์ดูกระแสมาตลอดแล้วยิ่งดูแล้วเหมือนซีรีส์ก็ยิ่งมีคนรู้จักมากขึ้น มีคนเข้ามาดูเยอะขึ้น แล้วก็ทุกคนก็รักทุกตัวละครเลยครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
จะมีหลายคนรู้สึกว่าซีรีส์เราเป็นตัวแทนของการตั้งคำถาม
ถามอ่ะ
หลายๆอย่างทั้งฝั่งตัวของคุณครูเองก็ตามหรือตัวฝั่งนักเรียนก็ตามอืมเรามองยังไงครับในฐานะคนเล่นเนาะว่าที่เขาแบบเหมือนทิ้งแง่คิดอะไรให้คนดูเยอะ
คือซีรีส์มันไม่ใช่ซีรีส์วายธรรมดา มันซีรีส์วายที่มีแง่คิดตลอดแฝงไว้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ ถ้าทุกคนได้รับสิ่งที่เราอยากจะสื่อออกไปนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ประทับใจมาก ๆ ที่ทุกคนรักตัวละครของเรา แล้วก็รักสิ่งที่เราสื่อออกไป ทุกคนสามารถตีความหมายที่เราสื่อออกไปได้หมด มันเป็นอะไรที่พวกเราประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งใจมาก ๆ ค่ะ
ในในเรื่องของสิทธิความเท่าเทียมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อ่ะมาค่ะ
อ่า
เครียด
สองคนนี้
มันไม่ดูเครียด
มันก็จะไม่ธรรมดาอีกต่อไป
ยังไงวะสิทธิการกระเทียมของเขานี่คือยังไง
เท่าเทียมเท่าเทียมมันดูเครียดไง ตอนนี้บรรยากาศมันแบบเอ๊ะมันจะดูดราม่ามันมันมันจบทำไมมันต้องเศร้า มันต้องมีความสุขด้วยกันสิ
เอาพวกเรา
เออวันนี้
เอาพวกเรามากลางดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ยังไงเรื่องสิทธิความเท่าเทียมมันเป็นยังไงเพื่อน
ก็จะบอกว่า อี พี ที่ผ่านมา อี พี สิบเอ็ด นี่ต้องบอกว่ามันถึงจุดพีคของเรื่องเลย
ครับ
อ่าอย่างที่ตัวละครผมตัวละครถั่วพูเป็นตัวละครที่ยืนสายกลางมาตลอดเลย
ใช่
ใช่ และ อี พี สิบเอ็ด เนี่ยเป็น อี พี ที่เขาแสดงจุดยืนของเขาว่าเขาเนี่ยอ่ะจะเลือกฝั่งแล้วนะเขาไม่สนใครทั้งสิ้นเลยว่าจะเป็นยังไงขอแค่ความถูกต้อง
ใช่
แล้วก็เพื่อให้เรื่องนี้มันจบเขาก็คือถือว่าตัวเองเนี่ยยอมเป็นผู้เสียสละ
อืม
ที่ทำให้เรื่องนี้มันจบ
ใช่
อ่าแต่ว่ามันจะจบแบบไหนมันจะจบยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอดูพร้อมกันครับ
อ่า
ใช่เพราะว่าพวกเราก็ยังไม่ดูเลย
ใช่ยังไม่รู้เรื่อง
ดูพร้อมกัน
ใช่
ครับ
คนแอบเสียใจไหม
ไอ้นะ
ที่เขาเสียสละอย่างเงี้ยเราก็แอบเป็นห่วงอยู่นะ
น้อยๆครับ
น้อยน้อยน้อยคืออะไรอ่ะ
อาจจะน้อยๆครับไม่ไม่มากขนาดนั้น
อย่าปากแข็งได้ไหมนายบรูซเวย์น
โอเค
มาสลับกันมาทางเฟิร์สทางลูก
โถให้จบแล้ว
เดี๋ยวพามาใหม่
ยังไม่จบ
เดี๋ยววนกลับมาเดี๋ยววน
เดี๋ยวพามาใหม่
แต่ว่าเรื่องเคมีฟินจิ้นก็ไม่น้อยสำหรับคู่เรา
ครับ เอา
สองคู่เลยแหละ
หรอ
สองคู่เลยแหละเออ
หรอจริงๆหรอครับเยอะมันจริงๆมันมันไม่น้อยหรอเออมีบ้างเนาะ
ผมรู้สึกว่าหลังกล้องมันจะเป็นทะเลาะกันดีตีกันตายครับ
ครับ
หน้ากล้องก็ฟินอยู่นะ
ครับ
หน้ากล้องก็ทะเลาะกันดีตีกันตายเหมือนกันครับ
ครับแล้วจริงๆอย่างที่บอกครับเป็นมันเป็นคอนเทนต์เฉยๆครับทะเลาะกันเป็นคอนเทนต์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีสีสันครับผม
เป็นเพื่อนกันมานานมันจะเนิ่มๆกันไปเรื่อยๆมันก็เออ
เออครับ
เฮ้ยฉันเบื่อนายแล้วว่ะเพื่อนอ่ะงั้นเราลองทะเลาะกันดูหน่อย
เออครับใช่ก็สนุกดีครับ
อ่ะ หรอ
ครับผม
แต่หลายคนก็ฟินนะจากแบบว่ามุ้งมิ้งกันบนบนเตียงอะไรยังไงอะเราอะฮะ
จักรจีดีครับ ครับผม
มันชอบชิงความเป็นอายันอักครับ
เออ
ครับ
ชอบมีความแบบ
เขาไม่ไม่ให้เป็นอักอายันไง
เขาเขาชอบมีความแบบชิงชิงแบบอายันอักแบบบอกผมว่าอ่ะผมยอมคุณผมยอมให้เป็นอักอายันแต่พอเข้าซีนไปปุ๊บเนี่ย
เปลี่ยนโพเรื่อย
ชอบมีอะไรเซอร์ไพรส์ผมตลอด
จริง ๆ ผมก็เล่นตาม character ที่ผมแบบที่ผม
ไอ้ปะทอง
จริง ๆ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมก็ผมยอมเขาแหละผมอ่ะได้หมดแต่ว่าดันเล่นออกมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นแค่นั้นเอง
ไอ้ไอ้ปะทองไอ้ปะทองอย่าพูดว่ายอม ถ้านายไม่ได้ยอม
อ๋อ
ดูเป็นสายลุกไปนะเราอ่ะ
ครับเออเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับ
ครับ
เออ
เป็นไงเขามองเขามองว่าตัวตัวนายนายเอกลุกมากไปอะไรอย่างเงี้ยตัวเล็กตัวเล็กลุก
อะไรนะครับอ๋อเหรอ
เล็ก
ลุกมาก
จริงเหรอแต่จิเออมันอาจจะด้วยภาพที่มันออกมาแต่จริงๆสายตาสายตาของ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 อาจก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับใช่ใช่
คือเขาเล่นทาง
ต้องดูต้องใช่ครับ
ครับ
สรุปสรุปแล้วใครใครโพยังไงทุกวันนี้ตกลง
เขาเขาเขาสลับโพไหม
เอ่อเรื่องนี้เนี่ยผมให้ทุกคนตัดสินกันได้เลยครับ เพราะว่าพวกเราสองคนก็ยังตัดสินใจกันไม่ได้ยังทะเลาะกันอยู่ครับก็ให้มันเป็นไปตามที่มันจะเกิดขึ้นแหละครับ
ครับผม ครับผม
เราเป็นไอ้เต้าตัวใหญ่แต่ดูแบบ inner เวลาเล่นดูตัวเล็กเนาะ
ก็บางซีนผมก็ยอมยอมเขาตัวเล็กบ้างเท่านั้นเอง
เออ
ยอมให้ก่อนครับ แต่ยอมมานานไปแล้วเนี่ย
ยอมเพราะบทหรือว่าสถานการณ์มันพาไป
อาจจะเป็นในเรื่องของตัวบทด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าตัวอักมันจะเป็นคนที่แบบไม่กล้าที่จะยอมรับตัวเองครับมันเลยทำให้คาเบ็ดนั้นมันอาจจะทำให้ดูตัวเล็กขึ้น เพราะว่าฉันชอบนายนะ แต่ว่าฉันก็แสดงออกไม่ได้หรอกไอ้คาเบ็ดตรงเนี้ยครับมันทำให้เราอาจจะดูตัวเล็กขึ้น ในขณะที่อายันเนี่ยเขาพุ่งตรงได้เลยว่าเขาชอบชัดเจน
อ่าใช่ใช่ครับ
คู่นึงก็ไม่เบานะประกาศ
คุณรู้ว่ามันธรรมดา
อ่ะกลับมา
ยังไงวะ
กลับมา
แล้วเพื่อนเวลาแล้วเพื่อนยังไงวะ
แป๊บหนึ่งพุ่ง energy ขึ้นก่อนแป๊บหนึ่ง
มามามันหนักยังไงวะ
ครับผมคำถามอะไรนะครับ
เคมีจิ้นฟินก็ไม่เบาเราคู่เราเนี่ย
อ่า
เราไม่อยากน้อยหน้าคู่หนึ่งอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับผมยิ่ง อี พี สิบสอง นี้ต้องบอกว่ายอมไม่ได้เลย
ยอมไม่ได้
อ่ายอมไม่ได้ยอมไม่ได้
อย่าพูดดิเอาจริงกับผมเนี่ยไม่อยากมาดู อี พี สิบสองที่โลก็เพราะว่าไอ้ซีนนั่นแหละ
จริงเหรอ
เฮ้ยซีนไหนหรอ
มันขนาดไหนซีนนั้นมันขนาดไหน
spoil นิดนึง
เราจะบอกทำไมล่ะครับ
เหมือนเหมือนไม่ใช่เหมือนเอาตัวเองมาเล่น
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยคาดมี อี พี สิบสองเนี่ยเราดีใจมากแบบเฮ้ยโหได้ดูพร้อมแฟนๆทุกคน
อ่า
มานั่งนึกดูอีกทีเฮ้ยสิบสอง
มันมีอะไรนะ
มันมีอะไรนะ
เรียกว่าสิ่งที่แฟนๆจะได้เห็นคือกำไร
โอ้โหข้อมือเลย
เฮ้ยไม่ใช่
ขอโทษขอโทษครับ
ลามไปถึงสร้อยคอ
สร้อยคอนี่
ฟินฟินรัดคอกันไปเลยอืม
เรียกว่าคือตั้งใจทำให้มันแบบสุดท้ายแล้วคือ มีเป็นการจุดลงเอยที่ดีเนาะมีความสุข
โอ้ไม่บอกครับ
อ่าไม่รู้
บอกได้ไง
อาจจะรัดคอตายก็ได้ฮะ
ไม่แน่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  อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เราไม่อยากพูดหรอกมันจะมีความสุขเราพูดไม่ได้จริง
เนอะ
เราก็ไม่ได้อยากพูดด้วยมันจะทุกข์เราก็พูดไม่ได้จริง
เออแต่นี่พูดไม่หยุดเลย
น้อยน้อย
ครับผม
แต่ อี พี แล้วแล้วมาคุณก็บอกว่าคุณเป็นแฟนกันไปแล้วนะ
ไอ้นะครับ
อี พี ที่แล้วเอ้ย อี พี ที่ผ่านมาคุณบอกว่าคุณเป็นแฟนกันไปแล้ว
อืม
ใช่ไหม
เป็นแฟนกันแล้วครับ
เออ
รู้ไหมเนี่ยรู้
ใช่ไงรู้
เคยดูไหมเนี่ย
รู้ก็ตอบว่าเป็นแฟนกันแล้วไง
อ่าอ่าอ่าใช่ครับ
ใช่ครับ
ในความสัมพันธ์มันก็
แต่ยังว่าแหละครับ คนเราคบกันแต่งงานกันยังเลิกกันได้
เฮ้ย
ภาษาอะไรกับการเป็นแฟนกันฮะ
เฮ้ย
ลองคบกันหนึ่ง อี พี
เฮ้ยไม่เป็นไรนะนาย
โอเคโอเค
มาเวเศร้าเฉยเลย
โอเคโอเค
เรื่องดราม่าก็
หักมุมซะแล้ว
อะไรนะ
หักมุมซะแล้วอืมครับ
อ่ะโอเค
เอาว่ารอลุ้นกันดีกว่าครับ
ครับผม
ครับ
งั้นก็ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามคาดมาจนถึง อี พี สุดท้ายเลย
เขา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 
ไปเลยพี่เขาตั้ง
ผมรู้สึกเหมือนกำลังเล่นเล่นเล่นต่อต่อต่ออยู่เลย
ครับ
ไปเพื่อนช่วงนี้เพื่อนผมพูดเก่งแล้วครับเดี๋ยวเพื่อนผมให้เพื่อนผมเนี่ยเป็นตัวแทนขอบคุณดีกว่า
โอ้ซ้อมมาแล้วมา
ครับผมก็
เอเจจะไปเป็นอังกฤษให้อีกทีนึง
โอเค
อ่าโอเคเราลองดู
เอาเลยเอาเลย
มา
ขอบคุณมากๆนะครับ
อันนี้คือ
แปลให้แปล
อันนี้เอาจริง
เอาจริงเอาจริงอ่ะอ่ะลองดูลองดู
ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับเออที่ที่ติดตามซีรีส์เรื่องคาดกันมาตลอดนะครับ
อันนี้อันนี้พูดได้ยังครับก็อชูรด
โอเคโอเค
ไม่น่ารอดเอาธรรมดาดีกว่า
เดียวเดียว
อ่า
อ่าเป็นน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้ม
อ่าครับผมก็ก็ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากนะครับที่ที่เดินทางกับพวกเรามาแบบไกลขนาดนี้แล้วก็แบบวันนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายนะครับ ก็มาร่วมสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันครับผม
ไปร่วมกัน ครับมาลุ้นกันครับว่าตอนจบของเรื่องนี้เนี่ยมันจะออกมายังไงครับ จะหวานจะหวานแบบอุ้ยฟินจังเลย หรือจะออกมาขมขื่นให้ต้องเคล้าน้ำตา ก็รอติดตามชมกันนะครับ
อยากเออแล้วก็อยากฝากถึงอะไรแฟนๆที่เขารู้สึกว่าซีรีส์เรามันสร้างความสุขให้เขาบ้างตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา
อืมคือผมเห็นในทวิตเตอร์ครับว่าคนจะทวิตกันว่าวันนี้วันศุกร์แล้วฉันจะได้ดูคาดแล้วคือหลังจากนี้เนี่ยทุกวันศุกร์มันอาจจะอาจจะอาจจะไม่มีคาดให้ดูแล้วเหมือนกับทุกศุกร์ที่ผ่านมา
ครับผม
แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกชื่นชอบแล้วก็อยากกลับไปรับชมอีกครั้งเนี่ยสามารถกลับไปรับชมได้ที่วิวครับ ก็ยังมีดูให้ดูย้อนหลังอยู่เสมอครับ
ครับผมแล้วก็จริงๆ วันนี้ตอนจบแต่พวกเราก็ไม่ได้ไปไหนครับพวกเราก็ยังเนี่ยครับก็ยังยังยังเห็นหน้าอยู่ครับผมใช่ใช่ก็เนี่ยแหละครับอยู่สร้างรอยยิ้มให้อ่าครับผมก็ยังอยู่ให้ทุกอยู่สร้างรอยยิ้มให้ทุกคนต่อไปเรื่อยๆนี่แหละครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ